Hi, welcome back, student. กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะฮะ และกับครูแฟ้มและอักษร on Learn สำหรับวันนี้นักเรียนเราจะมารู้เกี่ยวกับอะไรกันดี ครั้งที่แล้วจำได้ไหมเราเรียนเรื่อง seasons and weather เราเรียนเกี่ยวกับฤดูกาลแล้วก็สภาพอากาศ ในวันนี้ครูมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมานำเสนอนักเรียนและจริงๆ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราใช้บ่อยในชีวิตประจำวันด้วย ก็คือเรื่องของ present continuous เป็นเรื่อง tense หนึ่ง tense เรียกว่า present continuous มาเรามาเริ่มดูกันเลยนักเรียนดูซิ present continuous คืออะไร ข้อหนึ่งเขาบอกว่า read the table. How do we form the present continuous? เราจะสร้าง present continuous ยังไง อ่ะ ต้องมาอ่านที่ตารางด้านข้างก่อน ตารางบอกว่าอะไรลูกหนู เขาบอกว่า affirmative นักเรียนมีใครแปลได้บ้างว่า affirmative คือประโยคอะไรลูก มันคือประโยคบอกเล่า เก่งมาก เออ very good เช่น I am reading. You are reading. He, she, it's reading. You, we, they are reading. เห็นไหมลูกหนู มันคือ subject ตามด้วย verb to be และเติมตามด้วย ing ตอนนี้เรียนจะมองไม่เห็นภาพเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างย่อแล้วก็สรุปมาให้นักเรียนเดี๋ยวนี้ครูจะพานักเรียนไปทำทีละอันเลย form ก็คือ subject ไม่ว่าจะเป็น pronoun หรือ noun ก็ได้เนาะที่ทำหน้าที่เป็นประธานลูก ตามด้วย is, am, are เหตุผลนี้ต้องตามด้วย is, am, are เพราะอันนี้คือ present is, am, are เป็น verb ช่องที่ 1 ก็เลยต้องใช้ is, am, are ตามด้วย main verb ที่ใส่ ing หรือว่า verb ing นั่นแหละเนาะ เราจะใช้ present continuous ตอนไหนหนู ตอนที่ actions happening now ตอนที่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะตอนเนี้ย เน้นที่คำว่า now ตอนนี้ อ่ะครูอยากเพิ่มตรงนี้ให้นักเรียนนิดนึง spelling rules บางทีการเติม ing นักเรียน บางทีนักเรียนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วเราจะเติมไงดี ing เนาะ มาลองดูอันแรกกฎข้อที่ 1 กฎข้อที่ 1 เขาบอกว่า verb ส่วนใหญ่นะลูกหนู แล้วใส่ ing ไม่ได้เลย เช่น eat เป็น eating บางตัวถ้ามันลงท้ายด้วย e อยู่แล้ว ให้ทำอะไรลูกหนู ตัด e ออกก่อนแล้วค่อยเติม ing และข้อที่ 3 ลูกหนูเขาบอกว่าถ้าคำเหล่านั้นเนี่ยลูกหนูมันเป็นตัวสะกดตัวเดียวฟังแค่ฟังพอนะ ตัวสะกดตัวเดียว สระตัวเดียว พยางค์เดียวอะไรแบบเนี้ยเราจะต้องเบิ้ล consonant หรือว่าตัวพยัญชนะตัวท้ายอย่างเช่นคำว่า stop เห็นไหมแล้วก็เบิ้ลตัว p อีกหนึ่งตัวเพราะลงท้ายด้วยตัว p แล้วค่อยเติม ing ตัวอย่างเพิ่มเติมลูกเช่นคำว่า sit เช่นคำว่า sit ก็เป็นอะไรลูก ต้องเบิ้ลตัวอะไรลูก very good เบิ้ลตัว t ก็เป็น sitting แบบนี้ โอเค เหมือนคำว่า get เหมือนกันเพิ่มเติมอีกหนึ่งคำ get เบิ้ลตัว t เหมือนกันลูกก็เป็น getting แต่เรียนจะไม่ง่าย ตัวแบบนี้มันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกในภาษาอังกฤษ ตัวที่มันเยอะประมาณ 80-90%มันคืออันแรกลูกหนู คือเติม ing ลงไปได้เลย แค่นั้นแหละ อ่ะโอเค เรามาดูในสิ่งที่ครูเตรียมกันมาบ้างดีกว่า ก่อนที่นักเรียนจะงงไปมากกว่าเดิมเนาะ มาดูอันนี้ลูก แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ครูจะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจเรื่อง present continuous แบบอย่างถ่องแท้แบบง่ายดายเพิ่มเติมลูก อ่ะ เรามาดูอันนี้ present continuous จำได้ไหมลูก เกิดขึ้นตอนไหน เขาบอกว่าเราใช้ในกรณีที่ actions happening now อันนี้ในหนังสือนักเรียนบอกลูก เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เลย ในหนังสือบอกอยู่ 2 future arrangement future arrangement เป็นการนัดหมายในอนาคต อันนี้ครูเสริมให้ แต่ในหนังสือยังไม่ได้บอกกับ 3 temporary situations เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งเป็นคราวชั่วคราวแบบนี้ลูกหนูแต่ในหนังสือหนูจะเน้นแค่ตัวนี้เนาะ แต่อยากให้รู้ไว้เพิ่มลูกหนู รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนาะ structure คืออะไรนักเรียนจำได้ไหม subject ตามด้วย is am are ตามด้วย verb ing นักเรียนจริงๆแล้วตรงเนี้ยเราสามารถพูดสั้นๆได้ว่ามันคือ subject ลูกหนู ตามด้วย verb to be และตามด้วย verb ing คราวนี้ verb to be มันก็มีหลายแบบเนาะตั้งแต่ is am are was were been เราจะใช้อะไรก็ต้องอยู่ที่ชื่อ tense อย่างเช่น present continuous present คือ verb ช่องที่ 1 ก็ต้องเลือกใช้ verb to be ช่องที่ 1 ก็คือคำว่า is am are แค่นี้เอง time expressions คืออะไรลูก คือตัวบ่งบอกเวลาลูกหนู time ตัวบ่งบอกเวลา นักเรียนจำตามครูลูกมันคือ now at the moment at the present now at the moment at the present อยากจดเพิ่มเติมจดได้นะลูกหนู อย่างเช่นคำว่า right now ก็ได้ right now right away แบบนี้ก็ได้ลูกแปลว่าตอนนี้เหมือนกัน ถามว่าทำไมคุณต้องเอาคำว่าตอนนี้มาล่ะลูก เห็นไหม ก็เกิดขึ้นตอนนี้ไง now now right now right away at the moment at the present now right now right away at the moment at the present อ่ะโอเค มาเราลองมาดูตรงนี้เพิ่มเติม affirmative ประโยคบอกเล่า เราบอกแล้วไงว่าเราต้องใช้ is am are ถูกไหมอ่ะครูขอเขียนย่อไว้ตรงนี้นะว่าเราต้องใช้ is am are คราวนี้หนูความยากอยู่ที่เราจะใช้ได้ไงเราจะรู้ยังไงว่าตัวไหนใช้ is ตัวไหนใช้ am ตัวไหนใช้ are นักเรียนเราต้องสังเกตที่อะไรลูก ประธาน very good ดีมาก I ใช้ very good I am you are we are they are he is she is และ it is เราสามารถออกเสียงว่า I am you are we are they are he is she is it is และตามด้วย verb ing ทั้งหมด พวกนี้ก็จะถือว่าเป็นประโยคบอกเล่าของ present continuous นักเรียนจำไว้อีกอย่างหนึ่งลูก verb to be ตรงเนี้ย ตรงนี้นะ มันเปรียบเสมือน verb ช่วยในประโยคลูกหนู verb ช่วยหรือว่าเราเรียกว่า auxiliary verbs นักเรียนจำไว้นะ การมี verb ช่วยเนี่ยมันจะช่วยอย่างหนึ่งในภาษาอังกฤษให้เรารู้สึกว่าง่ายขึ้น เพราะว่าอะไรจำตามครูว่ามี verb ช่วยให้ใช้ verb ช่วยไม่มี verb ช่วยใช้ verb to do พูดตามครูอีกหนึ่งรอบลูกหนู มี verb ช่วยให้ใช้ verb ช่วยไม่มี verb ช่วยใช้ verb to do ถามว่ามี verb ช่วยให้ใช้ verb ช่วย ใช้ verb ช่วยทำอะไร 1. ทำเป็นประโยคปฏิเสธ และ 2. ทำเป็นประโยคคำถาม อ่ะลองดูตัวอย่าง เมื่อกี้ครูได้มาแล้วว่า I ครูใช้อะไรนะลูก ตอบพร้อมกัน I am you are we are they are he she it ตอบ is หมดเลย แล้วครูบอกว่าตัวพวกนี้มันคือ verb อะไรนะลูก very good อ่ะชูศรีตอบเก่งมากชูศรีบอกมันคือ verb ช่วยค่ะ แล้วท่องว่าไงนะ มี verb ช่วยให้ใช้ verb ช่วยไม่มี verb ช่วยใช้ verb to do ประโยคนี้มี verb ช่วยอยู่เพราะว่า ing ตรงเนี้ย ing มันคือ main verb ลูก main verb verb ใน verb กับ verb จะอยู่ 2 ตัวติดกันไม่ได้ ถ้า verb กับ verb จะอยู่ติดกันได้ต้องมี to มากั้นหนูจำไว้ ถ้ากรณีมี verb และ verb เนี่ยมาอยู่กันแบบเนี้ยนักเรียนจำง่ายๆเลยตัวหนึ่งจะเป็น verb ช่วยและตัวหนึ่งจะเป็น verb แท้ อย่างกรณีเนี้ยไอ้ verb ที่ครูไฮไลท์สีแดงเนี่ย verb to be พวกเนี้ยมันคือ verb ช่วย ส่วน main verb ที่เติม ing เนี่ยคือ verb แท้ของประโยค มี verb ช่วยอยากให้เป็นประโยคปฏิเสธหนู ปฏิเสธแปลว่าไม่เอา ไม่เอา ไม่ภาษาอังกฤษเราคือคำว่าอะไรลูก เก่งมาก no หรือ not ก็ได้ ซึ่งในที่นี้เราจะเลือกคำว่า not มาใช้ อ่ะ เหมือนกัน I เมื่อกี้เราเลือกใช้อะไรนะลูก I เราเลือกใช้ am แต่มันเป็น am ธรรมดาได้ไหมเพราะเป็นปฏิเสธ ไม่ได้เป็น I'm not ง่ายไหมลูก เพราะงั้นนักเรียนเห็นความสัมพันธ์ยัง am เป็น am not are ก็ต้องเป็น are not very good are not we อะลูกหนู ก็ we are not เหมือนกัน we are not they are not he is not she is not และ it is not นักเรียนลูก แต่บางทีเนี่ยเวลาเราพูดเนาะเวลาฝรั่งพูดหรือเวลาเราได้ยินแบบว่าชาวต่างชาติพูดเนี่ยนักเรียนเคยสังเกตไหมบางทีเราอะจับคำเขาไม่ทัน เหตุผลที่เราจับคำเขาไม่ทันเพราะว่าอะไรฝรั่งเนี่ยเขามีการแบบย่อคำพูดเยอะแยะมากมายเลยในภาษาอังกฤษที่เราจะสังเกตได้อย่างเช่นเขาบอกว่า I want to go I want to go ฝรั่งย่อไปเลยลูก I wanna go โอ้ฉันอยากไปจาก want to เป็น wanna เช่น how are you doing แปลว่าสบายดีไหม how are you doing ฝรั่งพูดไงลูก how you doing how you doing อ๋อเป็นไงลูกหนู จาก are you กลายเป็นคำว่า ya เหมือนกัน am not is not are not อะไรพวกนี้ย่อได้อย่างเช่นคำว่า are not เราย่อไปอะไรลูก Are not นักเรียนจำตามครูลูกเสียงสีน้ำเงินให้ออกเสียงว่า aren't aren't are not aren't อาจจะบอกว่า เช่น ฉันไม่ได้กำลังนอนอยู่ I am not คุณไม่ได้กำลังนอนอยู่ sorry เอาเป็นคุณนะ you are not sleeping หรือว่า you aren't sleeping นักเรียนสามารถเลือกแบบไหนก็ได้ it's up to you นักเรียนสะดวกพูดแบบไหนพูดแบบนั้นเลย ขอแค่สื่อสารและเข้าใจ อันนี้ก็คือ the goals of studying languages มันคือจุดเป้าหมายของการเรียนภาษาและแค่ ขอให้คนที่เราสื่อสารด้วยเนี่ยเข้าใจเราก็พอ ต่อมา is not แต่ลูกย่อไปเลยดี is not ออกเสียงตามครูลูก isn't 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 เช่น he is not sleeping กลายเป็น he isn't sleeping he isn't sleeping เขาไม่ได้กำลังนอนอยู่ นักเรียน ตอนนี้เราใช้ verb ช่วยในการทำเป็นประโยคปฏิเสธแล้ว ต่อมามี verb ช่วยให้ใช้ verb ช่วยไม่มี verb ช่วยใช้ verb to do ตอนนี้มี verb ช่วย ครูอยากให้เป็นประโยคคำถามครูทำง่ายมากเลยครูแค่หยิบ verb ช่วยเนี่ยสมมติถ้าครูวงตรงนี้นะครูแค่วงก้อนเนี้ยทั้งก้อนแล้วย้ายมาข้างหน้า ใส่ question mark ไปด้านหลังมันกลายเป็นประโยคคำถามให้ครูแล้ว เชื่อไหมลูก อย่าเพิ่งเชื่อครูก่อนที่เราจะพิสูจน์นักเรียน ตรงนี้ครูใส่ am เพราะว่า I ครูใช้ am you we they ครูใช้ are he she it ครูใช้ is นักเรียนสังเกตไหมมันเหมือนแค่สลับตำแหน่งกันเฉยๆอะแล้วเติม question mark ไปด้านหลังจากบอกเล่าก็กลายเป็นคำถามได้แล้ว นักเรียนพอมีคำถามแล้วมันต้องมีอะไรด้วยลูก พอมีคำถามต้องมีคำตอบอ่ะบอกครูหน่อย I ใช้อะไรลูก I ใช้ am you ใช้ are เก่งมากลูก we ใช้ are นักเรียนลูกเขียนบ่อยๆทำซ้ำบ่อยๆลูกทำให้สามารถนักเรียนเนี่ยสามารถจำได้เป็น long term memories จำได้แบบระยะยาว they ใช้ are he ใช้ is she ใช้ is และ it เราก็ใช้ is เช่น am I sleeping ฉันนอนอยู่หรือเปล่านะ การตอบลูกหนู short answer คือการตอบแบบสั้นๆ short แปลว่าสั้น answer คำตอบคำตอบลูกหนูจำตามครู ถ้ามีอยู่สองอย่างนั่นแหละคือ yes กับ no yes คือใช่ no คือไม่ใช่อ่ะ ถ้าครูบอกว่า yes ประธานอ่ะ เช่น yes ประธานเราเลือกเป็น I มา ตัวหลังเราจะเลือกอะไรดีอะลูกหนู ใช่ มันเป็นพื้นฐานอย่างที่เราจำไปเมื่อกี้ I ก็ต้องใช้ am ถ้าเป็น yes you ก็ต้องใช้อะไรลูก you are ถ้าเป็น he ก็ต้องใช้ he อะไรลูก he is อย่าลืมจุด full stop ถ้าเป็นภาษาเขียนแต่ภาษาพูดเราคงไม่พูดว่า yes he is จุด full stop แบบนี้เราไม่ได้พูดเนาะโอเคถ้าเป็นภาษาเขียนเฉยๆที่เราต้องใส่ เป็นภาษาพูดเราก็สามารถ yes he is แบบนี้ได้เลย ถ้าเป็น no ลูก no ตามด้วยประธานเหมือนกัน แต่เห็นไหม is not am not are not เพราะว่าอะไร no แปลว่าไม่ไง เวลาเราบอกว่าไม่แล้วเนี่ยจะใส่แค่ verb to be อย่างเดียวไม่ได้ต้องเอาคำว่าไม่มาด้วยซึ่งคำว่าไม่ที่เอามาใช้คือคำว่า not เหมือนกัน I am not you we they ใช้ Are not หรือย่อว่า aren't สุดท้าย he เราใช้อะไรลูก is not is not หรือว่า isn't ก็ได้ แค่นี้เองอย่าลืมนะ หลัง yes หลัง no ต้องใส่ comma นะสำคัญมากๆ yes comma แล้วค่อยตามด้วยประธานและ verb to be no comma ตามด้วยประธานและ verb to be ที่เติม not อยู่ด้านหลัง จบแล้ว ทั้ง affirmative sentence, negative sentence, questions and short answer 4 แบบอ่ะคราวนี้นักเรียนลองกลับมาดูที่หนังสือของเราดีกว่า บอกครูหน่อยสิ เราจะสร้าง present continuous ยังไง ง่ายๆ ลูกหนูเห็นนะนักเรียนสามารถตอบได้เลยว่าเราจะใช้ subject ไม่ว่าจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้ตามด้วย is am are แล้วเราจะรู้ยังไงว่าเราใช้ is am are เมื่อไหร่ ดูที่อะไรลูก ดูที่ประธาน ประธานเป็น I ก็ใช้ am you we they ก็ใช้ are หรือถ้าเป็น plural ก็ใช้ are he she it he she it หรือว่า singular ก็ใช้ is แล้วค่อยตามด้วย main verb ที่เติม ing หรือว่าเราเรียกว่า verb ing ต่อมาลูก ข้อที่ 2 ลองบอกครูหน่อยสิลูกทำประโยคเหล่านี้ให้กลายเป็น present continuous หน่อย นักเรียน dad พ่อหนึ่งคนลูก พ่อหนึ่งคนใช้ is am หรือ are เก่งมากใช้ is swim swim ตัวสะกดตัวเดียว สระตัวเดียว ลงท้ายแบบนี้เบิ้ลตัว m ลูกหนูเป็น dad จริงๆ มันมาจากคำว่า dad is swimming แต่เขาเขียนย่อเป็น dad's swimming ข้อ 2ทำไปพร้อมครู they they เราใช้ is am หรือ are very good ชูศักดิ์บอกว่าใช้ are ก็เป็น they are sunbathing แค่นี้ลูก they are sunbathing กำลังตากแดดอยู่เอาเสียงว่า they are they are they are อ่ะต่อมาโทนี่โทนี่นักเรียนลองบอกครูซิว่าโทนี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงหรือผู้ชายลูก โทนี่ผู้ชายเหมือนคำว่า he ในภาษาอังกฤษ he เราใช้ is เขากำลังอ่านหนังสือ reading reading ลีก็เป็น reading Tony is reading a book reading a book หรือว่าเราจะย่อว่า Tony is reading a book Tony is reading a book เห็นไหม apostrophe s ไปได้เลยอ่ะลองทำข้อที่เหลือดูข้อ 4 5 6 7 8 5 ข้อให้เวลา 5 นาที เริ่มเลยลูก โอเค time's up หมดเวลาไหนลองดูเฉลยมาพร้อมกันสิ ข้อ 4 care คนนี้ถ้าเป็นภาษาไทยนี่คืออะไรลูก care พอเป็นภาษาอังกฤษคือ care เผื่อแบบยังมีใครบางคนเปลี่ยนชื่อลูกหนู cares is taking photographs กำลังถ่ายภาพอยู่ Mom's eating an ice cream กำลังทานไอศครีมอยู่แม่เราเนี่ยเนาะ Mary and Phil นักเรียนลองดู Mary and Phil สองคนพอเป็นสองคนน่ะนักเรียนหนึ่งถ้า Mary คนเดียวเนี่ยใช้ is Phil คนเดียวก็ใช้ is แต่ถ้าสองคนรวมกันเหมือนคำว่า they เหมือนคำว่า they ลูกหนู เพราะฉะนั้นใช้ are playing football กำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่ ต่อมา Bill คนเดียวลูกใช้ is Bill's shopping for Souvenir ก็คือของฝาก ต่อมา I ใช้อะไรลูก I ใช้ am am making a sand castle am making a sand castle คืออะไรลูก โอ้กำลังสร้างปราสาททรายอยู่เลยใช้ฉันไง ใช้ am ต่อมาข้อที่ 3 นักเรียนตรงเนี้ยเราเรียนไปละ negative มันคืออะไรนะ ประโยคปฏิเสธ I เราใช้ am ตามด้วย not you we they เราใช้ are ตามด้วย not he she it เราใช้ is ตามด้วย not ที่เหลือเป็น ing เหมือนเดิม เป๊ะ อ่ะ ลองดูดิใช่ไหมลูก ข้อที่ 4 Write sentences as in the example Jane is fishing ไม่ได้ fishing อยู่ แต่เขากำลัง surfing ทำเป็น Jane isn't fishing, she's surfing ต่อมา Bill is eating กับ
Sunbathe.
คืออะไรลูก เขาไม่ได้กำลังแบบกินอยู่ แต่เขากำลังนอนอาบแดดอยู่อะตอบเป็น Bill isn't eating เก่งมากลูกหนูกับ he's sunbathing แค่นี้เองเห็นไหมเครื่องหมายถูกคือทำเครื่องหมายผิดคือไม่ทำข้อที่ 3 Mike and Sally are sleeping Mike กับ Sally เนี่ยไม่ได้กำลังนอนอยู่ แต่เขากำลังทำอะไรลูก swim ว่ายน้ำ Mike and Sally are not เก่งมากเลยหนู are not sleeping, they are swimming Number four ข้อ 4 Mom is watching TV แม่ไม่ได้ดูทีวีอยู่ลูก แม่กำลัง make a cake กำลังทำเค้กให้เราทานอยู่ Mom isn't watching TV, she's making a cake และข้อสุดท้าย Dad's reading newspaper นักเรียนคำว่า news เนี่ยน่าสนใจนะ newspaper ทำไมกัน new N E W S ถึงแปลว่าข่าวทราบไหม จริงๆแล้วคำว่า news มันมาจากคำว่า north east west and south ที่แปลว่าทิศเหนือ ทิศตะวันออกตะวันตกทิศใต้อะไรแบบนี้มารวมกัน เพราะว่าเวลาเราฟังข่าวเราไม่ได้ฟังข่าวจากทิศใดทิศหนึ่งเนาะเราฟังข่าวจากทั่วโลกเขาเลยเอาตัวย่อของแต่ละทิศเนี่ยมารวมกันกลายเป็นคำว่า news ที่แปลว่าข่าว เพราะฉะนั้นคำว่า new ไม่ใช่คำว่าใหม่อย่ามาเติม s แล้วแปลว่าข่าวนะแต่มันคือการจับคำว่า north south east แล้วก็ west เนี่ยมารวมกันโอเคไหมพ่อไม่ได้กำลังอ่านหนังสือพิมพ์ แต่พ่อกำลัง cook คืออะไรลูกทำอาหารอยู่Dad is not reading his newspaper, he's cooking เขากำลังทำอาหารอยู่ ยากไหมโอ้ง่ายมากเห็นไหมครูบอกแล้วไงพอเราผ่านตรงที่ครูอธิบายให้นักเรียนฟังมาแล้วนักเรียนจะรู้สึกว่ามันง่ายมาก ดูต่อลูก ตัวนี้เรียนยังบอกครูซิ Look at the picture ดูจากรูปภาพลูกหนู Write affirmative negative sentences ลองเขียนประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธลูกหนู as in the example. Use the present continuous ดูจอห์น จอห์นกำลังว่ายน้ำก็เป็น John isn't sleeping เขาไม่ได้กำลังนอนไง เขากำลังทำอะไรลูก He swimming นักเรียนจะสังเกตได้ว่าครูใช้จอห์นกับ he เพราะว่าอะไร จอห์นเป็นผู้ชายหนึ่งคนเราสามารถใช้ he แทนได้ ข้อ 2 จีนลูกหนู จีน dot dot run หาดิ จีนวิ่งอยู่ไหมลูก ไม่ได้วิ่งกำลังทำอะไร reading เนาะข้อนี้ตอบได้ว่า Jean isn't running, she's reading ไม่ได้กำลังวิ่งลูกหนูแต่กำลังอ่านหนังสืออยู่ต่อมา number three ข้อ 3 the two boys หนูเด็กผู้ชายสองคน Swim ไหม swim อยู่ไหมไม่ได้ swim เขากำลังทำอะไรลูก เออเหมือน making sand castle นะเหมือนทำแบบปราสาททรายทุกอย่างใช่ไหมลูก เหมือนจะเหมือนที่ส้มเช้งบอกครูไหม Aren't swimming ไม่ได้ว่ายน้ำแต่กำลัง they are making sand castles ได้เลยเห็นไหม two boys เด็กสองคน เราเลยใช้ they จิมจิมอยู่ไหน นี่นี่นี่นอนเปื่อยอยู่เลยลูกหนูดูหน้าตาจิมสิเปื่อยมาก จิมอ่านหนังสืออยู่ไหมไม่ได้อ่านหนังสือแต่กำลังทำอะไรลูกนอนลูกหนู Jim isn't reading a book, he is sleeping ไม่ได้กำลังอ่านหนังสือแต่กำลังนอนหลับ Number five, Mary and Stella. Mary กับ Stella สองคนนี้ ยืนซุบซิบอะไรกันอยู่เนี่ยลูกเขากำลัง make a sand castle ไหมไม่ได้กำลังทำปราสาททรายแต่เขากำลัง eating sandwiches นะกำลังกินแซนด์วิชกันอยู่Mary and Stella aren't making a sand castle, they are eating sandwiches. พวกเขากำลังทานแซนด์วิชอยู่เห็นไหมทั้ง Mary กับ Stella ก็เป็นสองคนก็เลยใช้ they เหมือนกัน แล้วข้อสุดท้าย the dog dot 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 a sandwich หมากำลังทานแซนด์วิชอยู่ไหมลูก ไม่ หมากำลังทำอยู่ run เก่งมากลูกหนู The dog isn't eating a sandwich, it's running. สังเกตไหม ถ้าเป็นหมาเราต้องใช้ หรือเป็นสุนัขเราใช้ it มีคำถามลูก เราสามารถใช้ he หรือ she ในการเรียกแทนสัตว์ได้หรือเปล่า บางคนบอกว่าได้ ได้ไหมลูกสมบัติบอกว่าได้ เพราะว่าวันนี้เราก็เจอเนาะเราเคยเจอไปแล้วในบทที่แล้วในเรื่องของแฮมสเตอร์จำได้ไหมที่เราใช้คำว่า he นักเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีการวิวัฒนาการเนาะถ้าเราย้อนกลับไปสมัยอดีตเขาเรียกว่า Old English เขาจะใช้ it ในแทนสัตว์ โดยจะไม่ใช้ he หรือ she แทนตัวสัตว์ แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็น modern English เป็นภาษาอังกฤษสมัยใหม่ สัตว์เนี่ยกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงเห็นไหมอย่าง snake ก็กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงเราแล้ว หากเรารู้เพศเขาเราก็สามารถใช้ he หรือ she ได้อ่ะดูข้อต่อมาเลย ข้อต่อมา pronunciation ing ลองฟังดูแล้วออกเสียงตามลูกคำแรก
Reading.
Reading. Number two.
Watching.
Watching.
Going.
Going.
Eating.
Eating.
Swimming.
Swimming.
Playing.
Playing.
Making.
Making.
Running.
Running. นักเรียน reading คืออ่านเนาะ watch คือแบบมันดูอ่ะ going คือไป eat คือกิน swim ว่ายน้ำ play เล่น make ทำ running วิ่ง ถามว่าทำไมต้องเอา verb เหล่านี้มาให้นักเรียนดูดูเป็นตัวอย่างในการเติม ing และการออกเสียง ing หรือว่าเสียง ing นะและ verb เหล่านี้ก็เป็นตัวที่เราใช้บ่อยๆ เป็นข้อบ่งใช้บ่อยๆเลยในชีวิตประจำวันของเราดูข้อต่อมา Number seven เขาบอก read the table. How do we form the interrogative? Interrogative คืออะไรลูกคำถามไงลูกหนูเออ from the present continuous เราเรียนยัง เรียนแล้วเพราะว่าเราบอกว่ามี verb ช่วยให้ใช้ verb ช่วยไม่มี verb ช่วยใช้ verb to do เมื่อกี้เรามี verb ช่วยแล้วเห็นไหมเราย้าย verb ช่วย is am are มาไว้ด้านหน้า เห็นไหมลูกแล้วตามด้วยประธานตามด้วย verb ing พอไปคำตอบอะลูกหนูมันก็มี yes แล้วก็มี no ถ้า yes ตามด้วยประธานแล้วก็ตามด้วย verb to be ที่เข้ากับประธานตัวนั้น ถ้าเป็น no ก็ no แล้วตามด้วยประธานแล้วก็ตามด้วย verb to be ที่ตามด้วย not อ่ะอันนี้ข้ามเลย เพราะเราเรียนไปละ ข้อ8 Look at the picture ดูรูปภาพนี้ลูก Write questions ลองถามคำถามซิ and then answer them แล้วลองถามเอาลองตอบคำตอบมา ข้อแรกเจนนี่ มีคำว่า do แล้วก็ her homework บอกครูหน่อยเจนนี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงเห็นไหมเนี่ยคนเดียวเนี่ยหนูเจนนี่ผู้หญิงคนเดียว ผู้หญิงคนเดียวเราใช้ is ก็เอามาไว้ข้างหน้าสุดไปเลยสิลูก Is Jenny doing เห็นไหม do ก็เป็น doing เป็น verb ing her homework กำลังทำการบ้านอยู่ไหมลูก ยืนหนาวสั่นขนาดนี้ลูกปากแข็งแล้วไม่ได้ทำการบ้านแน่นอน No, she isn't หรือว่า she is not ก็ได้อ่ะเหลือข้อ2ถึงข้อ 7 ให้เวลาทำสัก 5 นาทีพอไหมลูกโอเค 5 นาทีเริ่มเลยลูกหนูลองเขียนคำถามและเขียนคำตอบดู โอเค time's up ลองดูสิลูกหนู Bill and Tom สองคนเราใช้ is am หรือ are ลูก Very good เราใช้ are. Are Bill and Tom making a snowman? เขากำลังทำ snowman หรือเปล่าลูก หมายถึงทำอะไร โอ้ตุ๊กตาหิมะทำไหมทำลูกหนู Yes สองคนใช้ they are. Very good. They ก็ต้องคู่กับ are เสมอเรามาต่อกันข้อที่ 3 ลูกหนู number 3 เขาบอกว่า Mr. Jones play แล้วก็ in the snow ลองดูซิ Mr. Jones ผู้ชายคนเดียว ใช้ is เก่งมากลูกหนู Is Mr. Jones playing in the snow? เห็นไหมเปลี่ยนจาก play เป็น playing เก่งมากลูกเด็กๆ No, he isn't เขาไม่ได้กำลังเล่นอยู่ในแบบหิมะลูกหนู ต่อมา number 4 Mrs. Jones คุณผู้หญิง Jones ลูกหนู talk to Bill เขากำลังคุยกับแบบ Bill อยู่หรือเปล่า ใช้อะไรลูก is am หรือ are ใช้ is เก่งมาก Is Mrs. Jones talking to Bill? กำลังคุยกับ Bill อยู่หรือเปล่า No, she isn't เห็นไหม ยืนอยู่ตรงนี้เลยคนเดียว บิลอยู่นี่เนี่ยลูกหนูกำลังทำ snowman อยู่ ต่อมา number 5 Bill and Tom แล้วก็ eat แล้วก็ a sandwich, a sandwich บิลกับทอมกำลังกินแซนด์วิชอยู่ไหมบิลกับทอมใช้ is am หรือ are ลูกสองคน เก่งมากลูกหนู Are Bill and Tom eating a sandwich? No, they aren't หรือว่า they are not ก็ได้ ต่อมา number 6 Molly take แล้วก็ photographs Molly อ่ะกำลังถ่ายรูปอยู่ไหม Molly อยู่ไหนลูก Molly อยู่นี่กำลังถ่ายรูปไหมไม่ Molly ผู้หญิงคนเดียวใช้อะไรลูก Is Molly taking a photograph taking photographs? No, she isn't หรือว่า she is not ก็ได้ และข้อสุดท้ายลูก number 7 Tim กำลังกินแซนด์วิช eat a sandwich อยู่หรือเปล่า ลองดูทิมสิ กินไหมลูก โอ้เขาดูเหมือนถืออะไรสักอย่างเนาะ Is Tim eating a sandwich? Yes, he is. กำลังทานแซนด์วิชอยู่นั่นเอง เห็นไหมเราสามารถตอนนี้นักเรียนสามารถสร้างประโยคคำถามได้แล้ว ประโยคคำตอบได้ ประโยคบอกเล่าได้ ประโยคปฏิเสธได้ เกี่ยวข้องกับ present continuous โอเค แล้วเรามาต่อที่ข้อสุดท้ายของวันนี้คือข้อที่ 9 เขาบอกว่าไงเอ่ย เขาบอกว่า write questions ให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำถามลูกหนู use the present continuous ใช้ present continuous ก็คือ tense ที่เราเรียนไปวันนี้ answer them about yourself และตอบคำถามเหล่านี้เป็นตัวของนักเรียนเองด้วยตัวของนักเรียนเองเนาะ โอเคทำเองแล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวข้องกับใคร เกี่ยวข้องกับตัวเองด้วย โดยนักเรียนสามารถดูจากตัวอย่างข้อนี้ได้เลยข้อ8อ๋อคล้ายๆกันเลยแค่อันนี้เราตอบโดยใช้รูปภาพตอบ แต่ข้อ 9 เราจะตอบโดยใช้ข้อมูลของเราอย่างเช่น ข้อแรกก็ทำให้นักเรียนแล้วบอกว่า you watch TV แล้วก็ now you เราใช้อะไรลูกหนู เราใช้ are ก็เป็น are you watching TV now? ดูนักเรียนดูอยู่ไหม ถ้านักเรียนดูอยู่นักเรียนบอกว่า yes, I am ถ้านักเรียนไม่ได้กำลังดูอยู่นักเรียนก็บอก no, I'm not หรือว่า I am not ก็ได้ โอเคไหมนักเรียนฝากอันนี้ไปเป็นการบ้านแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเฉลยการบ้าน 5 ข้อที่ครูฝากนักเรียนไว้เนาะ สำหรับวันนี้ครูก็ คาดหวังเนาะให้นักเรียนเนี่ยสามารถกลับไปทบทวนเนาะไม่ว่าจะเป็นการสร้างประโยคบอกเล่า การสร้างประโยคปฏิเสธ การสร้างประโยคคำถามหรือคำตอบที่เกี่ยวข้องกับ present continuous เพราะว่าครั้งหน้าเราจะต้องร้องเพลงกันแล้ว เราจะเอา tense เนี่ยมาบวกกับอีก tense หนึ่งซิแล้วดูซิว่ามีความเหมือนหรือความแตกต่างกันยังไง โดยที่ครูจะมีเพลงให้นักเรียนลองร้องกันอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education